นวลฉันใหญ่ นวลเป็นใหญ่และท่านก็แสนใจดี
อ้าว ใส่อย่างเดียวเหรอจ๊ะไม่ใส่เหรอจ๊ะ
คุณ
ใส่แล้วเหรอ
วัตติคุณอัญชรี สกุลท่านนี
สาธุ
้ พวงนิกุล
ขอบพระคุณทุกท่านเนาะ
กราบเรียน
เดี๋ยว ภาษี เรียกโฆษกวิชัยหน่อยดิ โฆษกวิชัย
ท่านโค ศกวิชัยและเข้าหัวใจดีแท้
พายแก้ว โอ้ยคนนี้โฆษกเสียงหวานเสียงเพราะ ชวนเชิญญาติพี่น้อง
อยากเห็นแน่ๆไปอยู่ตรงไหน มาแล้วมาแล้วท่านโคศกวิชัย
งะ
ขอเสียงปรบมือให้มีน้ำใจ ศรัทธา
โฆษกเสียงใสวิชัยพายแก้ว พระอย่าลืมพระ ตาวิชัยแกอย่าลืมพระ นิสัย อุตส่าห์โฆษณาแล้วมาลืมกัน
กราบเรียนเชิญ FC ศรราม
สาธุ
สามาวันนี้ตามมาร่วมบุญด้วย
แฟนคลับ FC
น้ำใจแสนงาม มาลูกมา
มาเป็นแถวเลย
ลูก ลูกทั้งนั้นเลย
รวมอยู่ในนี้ FC
ค่ะ
แหม
รักศรรามก็รักแม่ด้วย
อย่างนั้นสิอย่างนั้นสิ
โชคดีมีความสุขนะลูกนะ
คุณ FC ขาอย่าลืมพระสักใบหนึ่งไหม
โชคดีลูกโชคดีมีความสุข
ยอมไปอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรแล้วเขามาให้กำลังใจลูกหลานก็ดีแล้ว
กราบอาราธนา นิมนต์
ใครจ๊ะ
พระเดชพระคุณหลวงพี่
ใคร
พระมหาจารุวัฒน์
ฮะเอาด้วยเหรอ
มาด้วยกันแล้วเรียกคนนู้นคนนี้
เฮ้ย มาเทศมาเทศ
มาเทศก็ต้องทำบุญด้วยเจ้าค่ะ
อุ้ยขนลุกสู้เลยทำบุญด้วยเลยเหรอ
ปวดท้องเลย
ไม่ใช่ เอาด้วยเหรอ
มาแล้วก็ต้องร่วมบุญด้วยกัน
เดี๋ยว แกไปก่อนมาเดี๋ยวทำปัจจัยก่อน อุ้ยสาธุนะคะ โมทนาสาธุขอให้ลดได้10 กิโล หยอกหยอก เดี๋ยวทำบุญกับทางวัดคลองโมงครับว่า เดี๋ยว เอาแอบเลยหยุดก่อน เดี๋ยวให้หลวงพี่ได้ทำบุญหน่อยโอ้โหวันนี้ดีใจได้ทำบุญได้สร้างกุฏิ5 หลังเลย กุฏิทรงไทยด้วยนะ
โอ้โหหลวงพี่ โอ้โห
ฮะ
หลวงพี่
อะไรกัน
หยิบผิดหรือเปล่าหยิบผิดเป็นพ่อไวยพจน์เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเถอะ
ตังนะ
เดี๋ยว
ในหลวงของจริงไหมเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาววัดคลองโมงไปนินทาเลยโอ้โหพระมาเทศน์เป็นคลองโมงขี้เหนียว ขี้เหนียว จะเสียชื่อศรรามเลยนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่ทำ20อยู่แล้วอ่ะโธ่
โอ้ย40ก็ไม่ได้เจ้าค่ะ
ฮะ
และเนี่ยที่ควักออกมาเนี่ยจะๆเลย
ทำไมอ่ะ
พวกลูกและหลานเพิ่งมาใส่เมื่อกี้
ก็บุญต่อบุญไป
จะไม่ลงทุนเลยนะ
เงินอยู่ตรงนี้พอดีไม่ได้เอาไปไหนเอาทำบุญไง เอาแบงค์ร้อยก็ได้
แล้วก็
โอ้ไปซะแล้วมาแป๊บเดียว
อธิษฐานสักหน่อยเจ้าค่ะ
เอาสิต้องอธิษฐานหน่อย
ค่ะ
ไม่ได้เราทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจ ผลบุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอง เราเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว
คุยกับแว่นนะเจ้าค่ะ
อย่างนั้น ให้เราหลีตามาตั้งนาน
เล่นมุก
จำไม่เบลมา อธิษฐานเลยนะ
อธิษฐานหน่อยเจ้าค่ะ มีญาติโยมในศาลาจะได้รู้ว่าหลวงพี่อธิษฐานอะไร
ฮะดังๆเลยเหรอ
ดังๆเลยเจ้าค่ะ
เอาในใจไม่ได้เหรอ
เป็นคนเปิดเผยเจ้าค่ะ
โอ้เหรอ งั้นเดี๋ยวนิดนึง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจ ยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมิให้ดำด่าง นางเต้าเจ้าทุกอย่าง แม้จะเธอ
ที่ ทำท่าจะดีแล้วเชียว โอ้โห
อย่างนี้ตลอดเลย
เสียงดีขนาดนี้หลวงพี่ซื้อเคอะ
นี่เจ้าของ ทำไมอ่ะ
ทำแผ่นเสียงแข่งกับกุ้งเลยเจ้าค่ะ
โอ้ตั้งอัลบั้มกุ้งสุธิราชเลยไง
เจ้าค่ะ
ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
หลวงพี่กั้ง
โอ้แล้วมันจะดังที่ไหนแล้วกั้งโอ้โห
หมดเลยค่ะ
ข้างหน้า
กัณหาชาลีหลวงนาเขาเรียกแล้วไปลูก
มา
เดี๋ยว
มาทั้งหมดเลยพระเวทด้วยลูก
ทั้งหมดเลย
เรียกตอนไหนวะ เอามาเอาเวทด้วยมา
มาลูก นานๆเจอลูกมา
ทั้งหมดปีพาดมาด้วยปีพาด
เฮ้ย อย่าเยอะอย่าเยอะ
เนี่ยแก้ข่าวซะเลย
แก้ข่าวว่า
ก็เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยอู้เป็นเทศที่ไหนก็ไปด้วย
จ้า
ก็รักนับถือกันเหมือนพระน้องชายเขาก็ไปลือกัน
พี่น้องกัน ครับ
ศรรามเล็กๆไปเทศเป็นกัณหาชาลีเขาบอกเนี่ย
งาน
ลูกพระ ไม่ ศรรามไม่ใช่ลูกมนรักหรอก
ไม่ใช่เด็ดขาดเลยนะโยมนะบังเอิญว่าตอนเล็กๆแหละเขารูปร่างคล้ายฉัน แต่พอโตเอาจริงๆโยมไปดูรูปเขาตอนเล็กๆโยมฉันยังไงอย่างนั้นเลยแต่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรกันสักนิดหนึ่งเลยโยม เป็นพี่น้อง
ไปเทศยังไงก็เห็นหน้าแทบทุกวัน
เคารพนับถือกันมานานเลย และตอนนี้เป็นไงโยมเขาก็เหมือนมนรักเป๊ะใช่ไหม ก็เขาลูกพ่อกันแล้วฉันเป็นไงก็อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ก็พูดกันไป
กราบเรียนเชิญ
ใครจ๊ะ
คุณแม่แก้วใจ
เรียกตัวเอง
ชื่อแก้วใจ
อ๋อชื่อแก้วใจนะ
และลิเกคนก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแก้วใจ
รู้จักอะไร
รู้จักดวงแก้ว
อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่รู้จักดวงแก้วแล้ว
และเขารู้จักอะไร
แม่ศรราม
อันแน่
ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่แล้ว
แล้วรู้จักใครกัน
คุณยายรถเบนซ์
อ๋อใช่กำลังดังเชียวเห็นพ่อล้อมเพชร
เพชรโล
เพชรล้อม แม่เอาซะจนได้ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
เรียนเชิญพระเอกมาทองคำพระเอกศรดำร่วมทำบุญใหญ่ ทั้งน้องเบลบ้า
ปรบมือดังๆให้กับพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรและเบลบ้าพร้อมด้วยน้องปอย
ก็มาด้วยใจ สิบนิ้วกราบไหว้
พร้อมด้วยคุณแม่ดวงแก้วทำบุญกับทางวัดด้วยเนี่ย
วอนวันทา คณะพิพาท
ป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กฮะ
ออแอฟออแอฟ
เอาแอปเหรอ เอาไม่ใช่ป๊อกเป๊กเหรอ
ออแอฟออแอฟ วันนี้แอบมาช้า
ปกติเขามาไวปกติจะมาก่อนเป็น
อ่ะถัวกันไปถัวกันไป
ถัวกันไปไม่เป็นไรหรอกผลงานใช้ได้
บอกรถติดหนักหนา
ติดจริงๆติดจริงๆรถไม่ติดมันจะมาได้ยังไง
มาถึงช้า ไม่ได้มัวแต่เจ้าชู้
ไม่เป็นไร ก็ทั้งคณะเลยไอ้ออฟแอฟเนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะ
มาอยู่ด้วยใจสิบนิ้วกราบไหว้ วอนวันทา จะขอไว้พร
รับพรจากแม่ดวงแก้วจ้ะ
เป็นกลอนแหล่ ทั้งหนุ่มสาว